และเมนูแปลกของพลอยหอคือ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ peanut butter ให้มันเซอร์ไพรส์มากขึ้นใส่แบบ chips เข้าไปอย่างเช่นพวกแกงเลพวกอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไป
เอาเมนูนี้มาจากไหน
รอดตายค่ะ อยู่อังกฤษแล้วมันไม่มีอะไรกินนะมันต้องอย่างเงี้ยแหละ feel feel
เลิศได้ ฉันจะไปตามรอยของพลอยหอนะจ๊ะ
ลองดูค่ะ
บะหมี่กึ่ง peanut butter และ
peanut butter
chips ด้านบน ไปจ้า
หนึ่งสองสามปิ้ง อืม อืมเนยถั่ว เต็มเต็มคำ เป็นไงบ้างแม่
อร่อยปะหิว
แต่ว่ามันทำให้ รสชาติมันเข้มข้นขึ้นน่ะทุกคน แล้วพอมันมีตัวแบบเนี่ยเลมาด้วยอ่ะยิ่งอร่อยเลยอ่ะอืม
นี่ มีกลิ่นถั่วด้วยนะนี่ฉันไม่เคยกินนะเนี่ยรสนี้อร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อยหรือหิว
หิว อร่อยด้วยอร่อยด้วย
ไปลองกันได้นะจ๊ะ เมนูแปลกของ
ของ
ใครของใคร
ของใคร พลอยหรอ
เออ บ๊ายบาย